ແຊບບໍ່ແຊບ ເບິ່ງຈາກພໍ່ກິນໄດ້ເລີຍ.
ນີ້
<laughs> ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວ ເວົ້າ ເມື່ອກີ້ນີ້ເວົ້າຕອນລາວບໍ່ໄດ້ມາ ເວົ້າບໍ່ໄດ້ສຸດ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພີ່ FC ທຸກຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າຊ່ອງເອງຫຼ້ານ້ອຍສາວລາວ. ນີ້ທຸກຄົນ ສະບາຍດີຕອນແລງວັນເສົາ ມື້ນີ້ກໍຄືໄດ້ອາຫານເດັດເນາະພີ່ FC ຈະມາເຮັດລາບປາຕອງ. ລາບປາຕອງນີ້ກໍຄືສຸດຍອດເລີຍເດ້. ປາທີ່ຈະມາເຮັດລາບແຊບກວ່າໝູ່ກໍຄືປາຕອງ. ມື້ນີ້ເອື້ອຍຕູເພິ່ນໄດ້ມາແຕ່ຕະຫຼາດເນາະພີ່ FC ນີ້ເປັນຊີ້ນປາຕອງສົດໆເລີຍ. ໂຕນີ້ຫັ້ນປະມານ 6 ຂີດເພິ່ນໄດ້ມາ. ນີ້ ບໍ່ໄດ້ຖາມເອື້ອຍວ່າເພິ່ນຊື້ຂີດເທົ່າໃດ. ເອື້ອຍຕູໄດ້ມາຂີດເທົ່າໃດນີ້? ໂອ້ ຂີດ 25,000 ຖືວ່າຖືກຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ຂີດ 25,000 ແຕ່ວ່າຂີດໜຶ່ງກໍໄດ້ໜ້ອຍດຽວເດ້. <laughs> ນີ້ FC ຂີດໜຶ່ງປະມານສ່ຳນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າເບິດທັງເບິດນີ້ແມ່ນ 6 ຂີດ. ຊິມາເຮັດລາບກິນຕອນແລງພີ່ FC ລາບໃສ່ຫົວຫອຍທີ່ເຮົາໄປຫາກັບອ້າຍຫວ່າງມື້ສວຍນີ້ແຫຼະ ກໍຄືໄດ້ປະມານ 20 ປາຍໜ່ວຍ ແລ້ວກໍມາເອົາຫອຍຢູ່ອ່າງຫັ້ນຕື່ມ. ປາມື້ສວຍນີ້ ປ້າ ພາກັນມາກິນ ແຊບແທ້ແຊບວ່າ 2 ໂມງ ພີ່ FC ມາຫາງເຂົ້າກິນຕອນສວຍຫັ້ນນະ. ຫຼັງຈາກຫວ່ານແຫໄດ້ປາຂະແຍງປະມານ 3-4 ຫີບນີ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍປາຄໍ່ໂຕໜຶ່ງ ພາກັນມາກິນ. ຂຶ້ນມາກໍພາກັນມາດັງໄຟ ລ້າງປາ ຄົວປາ ປີ້ງ ວ້າ ພາກັນກິນເຂົ້າທ່ຽງສວຍແຊບປານນັ້ນສວຍ. ຊິມາເລີ່ມຕຳລາບປາຕອງເຮົາກັນເລີຍ. ວິທີເຮັດລາບກະງ່າຍຢູ່ ແຕ່ວ່າຫາກຫຼາຍຂັ້ນຕອນ <laughs> ພີ່ FC ແຕ່ວ່າຂັ້ນຕອນທີ່ຍາກທີ່ສຸດກໍຄືຈະເປັນຂັ້ນຕອນອັນຕຳຊີ້ນປາຕອງ. ໃສ່ບັກເຜັດແຫ້ງ. ໂຕນີ້ຫັ້ນເຮົາຈະຕົ້ມກະດູກກັບໜັງປາຕອງ ເພື່ອວ່າຈະເຮັດອັນເປັນນ້ຳນົວໃສ່ລາບ. ທິດແລ້ວນີ້ຫັ້ນກໍກິນຄືກັນລາບປາຕອງຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫົວຫອຍ. ເອື້ອຍເພິ່ນກໍໄດ້ຊື້ມາໜ້ອຍແດ່ລະ ທິດນີ້ເພິ່ນວ່າຂໍແກ້ໂຕ ເຮັດລາບປາຕອງແກ້ໂຕ. ມີສຽງດັງອີກແລ້ວພີ່ FC ເອີຍ ຕຳຢູ່ເທິງນີ້.
ของแท้เด้ แຕ່ກີ້ມືດໆ บ่ฮู้ว่ามีดอกไฟที่มันแยงออกมาได้หั้นนะ มา PFC หลังจากที่
ความรับรู้ซ่าเนาะอันหนึ่ง
เฮาตำเผ็ดเรียบร้อยแล้ว สิแหละมื้อใดไอ้ตูมานะ มีคนมาหยอดพอได้หัว หลังจากที่เฮาตำบักเผ็ดแล้ว เฮาก็สิมา
เห็นบ่
เอาซี้นปลา
เจ้าก็ขึ้นฮอดข่อยอะนะ
ก็ขึ้นฮอดหั้นแหละใจก็อยากให้มาอยู่พี่เลย
โอ้ไม่ไหว
ไม่ไหววะ
เที่ยวการไก่โพด
ตำซี้นปลาตองเฮากันเลย บ่ฮู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าปลาอิหยัง PFC ไผฮู้คอมเมนต์บอกแหน่เด้อ รูปปลาตองหั้นจะเป็น เดี๋ยววันนั้นเราสิไปซอกรูปให้ PFC เบิ่ง ไปรอซอกหารูปปลาตองแล้วสิขึ้นให้ PFC เบิ่งแล้วอยากรู้ว่าทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าหยัง อ้ามรู้บ่ว่า ภาษาไทยปลาตองเพิ่นเอิ้นว่าแนวใด
จักแหล้ว ปลาตอง
ปลาตรองดาว
มันก็สิว่าปลาตองคือเฮานี่แหละ
ว่า โอ้เหนียว
เจ้า
กล้ามแขนขึ้นรถเลยนี่
เออก็คือว่าปลาตองดาวนั่นแหละ
ปลาตองดาว นี่ PFC ผลงานส่งไอ้น้องหัวหอย ตัวนี้จะเป็นหัวหอย สดๆ ใหม่ๆ จากห้วย น้ำลาบเราก็ได้ละฟดเรียบร้อยละ อันนี้มันเราต้มตอนปลาตอง กระดูก แม่ค้าเพิ่นแถมให้ไอ้ตัว พอดีได้มาต้มเป็นน้ำลาบเลย นัวๆ ได้นี่นะ ได้ตอนปลาหลาย
คนที่ตกห้ำได้
เพราะว่าฝนสิตกมื้อนี้นะ บอกให้อ้ายเมียนทาน
แม่นสิบอก โอ้ยเว้าไป
โอ้พอคือสิมาแม่นแท้คันตกแท้นี่ก็สิได้เชื่อใจเราได้นี่นะ เพราะว่าฝนสิตก
ฝนตกก็บ่ได้หดต้นไม้แล้วได้
แม่น มื้ออื่นเราสิไปอัปเดตให้ PFC เบิ่งว่า ต้นไม้หลังจากที่ถูกไฟเผา PFC เพิ่นงามขึ้นบ่หรือว่ายังคือเก่า อึบ
ฝนตกอะบ่ได้หดต้นไม้
แม่นน้ำปลาตองข้อยนี่ น้ำลาบข้อยนี่คือสิอัน นั่นแหละ
ลาบเจ้าสิได้หอบหนีฝน
<laughs>
เอา นี่น้ำแช่น้ำนะ
โอเค ขอบคุณครับ หมอยแอมตีถือหัวข้อยได้
ไฟใต้บ่ได้ปะ ตัวนั้น
ได้อยู่นะบลี
เออของมอลีว่ะ
ต่อจากบลีมา
อยากมืดตีเนี่ยมันยังเก่ง
โอ้ย มันผู้ใดสิพาเจ้าลิ้นอัน ตีบุญดักมืด หล้าน้อยข้าวบุญงามเด้อ ว่าซั่น <laughs> อ้ายฮ้อน เว้าความจริงเด้ค่ะ ฉันไม่เคยตั๋วใครค่ะ เอาแช่น้ำลาบก่อนเพื่อว่าจะให้เพิ่นเย็นไว ฮ้อน ตำอันนี้น้ำเหียจ้ะ ไอ้ตู้บ่ได้หูบติ หรือว่าเจ้าสิหูบ คันบ่สิป่งเลยเด้อ แต่ว่าอันนี้เราก็มาข้างอัน ลวกหอยเลยตั่ว
ได้
แม่น ว้าว ปลาตองเอื้อยเพิ่นซื้อมาขีด25,000 PFC ตกเป็นเงินบาทอยู่ประมาณ38 บาท ขีดหนึ่งต่อขีดหนึ่ง เริ่มแล้วไอ้ตู เริ่มโยกโยกแล้ว ต้องใส่แฮงขึ้นใส่แฮงขึ้น
ฮะ
ว่าจอดเขียนว่าส่งหนังสือมาให้มันคือบ่เห็น
มัน
เป็นหยังมันค่อยบ่มีเน็ตไอ้ตู่อีพ่อพ่อเจ้า
โอ้ยคือมันได้พอได้กันนะ
Don't have money.
เออ ก็
บ่มีเงินแท้หวะ
นี่
สิเติมให้ หึ 5869 97711686
เออแล้วเราตั้งเป็นวะ
อ่ะ
มีหรือบ่มี
ร่วม
ปวดยาได้ปวดรักเก่า
เอาใส่ละแม่น้ำ
นั่ง
มันจะก็มีตัวใน
คอยใส่เลย
นี่มันมีอยู่แล้วเนี่ยบ่ให้
916กีบ
แล้วตั้งแนวใดเนี่ยเอาไม่ยังหอยนี่คือบ่ต้มเบิด
ได้ถามหาก็เอามากินี่
โอ้มันต่อย เออคิดว่ามันลอยออก
ได้เรียกว่าเปิดเรียก
ยายเลยยังมาเปิด
เอ๊ะ
นี่ PFC ตำมาได้ในระดับหนึ่งแล้วเราก็สิมาเอาหอยลงเนาะ PFC นี่ ป้าลาปลาตองมื้อนี้ แซ่บเด้
มาเอามามา
คนต่อไปกล้ามแขนขึ้นแล้ว PFC เอาหอยใส่แล้วก็คนต่อไป
และ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆมาคุยแต่ว่าเราบ่กินดิบดอก ได้ยินแต่ว่าพ่อเพิ่นสิกิน ดูแต่ตั้งกล้องไว้ คนต่อไป
หยามันก็นั่ง
นี่ VFC และตอนนี้เฮากะนี่คนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนปรุงพอดีแซ่บละแม่ซุ้มใส่ใกล้ๆดู
ส่งมาเลย
นี่ VFC สิมาเริ่มใส่หอมกันเลย
ช่วงรอได้แบบนี้อายุการ
มา ลาบปลาตองใส่หัวหอย
อายุการอายุช่วงรอ
ตาแซ่บขนาด แข็งขนาดเนาะ แม่ยังออกเลยก็ได้ แน่นตึงๆแน่นตึงๆเป็นตาแซ่บ ตัวนี้จะเป็นหอมลาบ
จะจับมือใส่
จงไว้อีพอหลายบ่
ถ้ามาเพิ่นถ้ามาเพิ่นมีเก่ง ถ้ามาเพิ่นมีเก่งเฮ้ยเอาผ้าอ้อมในแม่มาให้ลูกแม่ไหม
บัดนี้เฮาสิคั่วสุกได้บัดนี้นะ แล้วเราบ่หม้อให้หาอ้ายไปล้างหม้อให้นี่มื้อนี้ก็คือได้เมนูนี่นำได้หอยแครงมา PFC 3 โล สิมาลวกอันนี้กินพ่อป้ามื้อนี้คือ มีแต่อาหารเด็ดๆเลย คือมีแต่อาหารเป็นตาแซ่บขนาดเลย PFC
เด็กเงินแมว เราไปกินได้อย่างไร
มาหาไปล้างหม้อให้คือดนแท้ เอามาข้างรถให้เพิ่นเสด็จ
นุ่งเสื้อเลยอุ้มลูกเฮ้ย เปลี่ยนกัน
ฮะ เสียงอีหยัง
เขาโค้งดริฟ
เขาโค้งอยู่ใส่
มันเป็นแหกโค้งเหรอ ฟังเสียงคือรถลง
ตักไว้หลายบ่แม่ลาบดิบให้พอ
ฟังเสียงคือเสียงรถลงเนาะ
ตักใส่
อันนี้ก็คือจะไว้ให้พ่อกิน
โอ้
พอ
พอแล้วพอแล้วใช้
ว่าเพราะว่า
เออ
ตัวคอย คุณบอก ยาพิสูจน์
ก็สิว่าได้กินหน่อยแหละลาบดิบ
แกไปเสียโอ้
แล้วจะเอาแกงมาน้ำหลัง
ประตูเฮ็ดท้องอยู่ในอามีแต่อ้าเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
พอเลย ไป <laughs> ย่านยอดดิ
ประตูเฮ็ดท้องอยู่ในอามีแล้ว
ที่แม่ไปอยู่ห้างนั้นบัดละ 6 ขีด ได้หลายขนาด
อ๋อมันก็ยังไง แม่นบ่เขาใครหลง
ไฟอันนั้น ไฟคือว่าอยากแห้งเนาะ ตอนนั้นอีดว่าสิอัน ขัวซีมก่อน
โอ้ยเสียบโอ้ไม่ เขา เขา
ลาบป่าฝีมือหล้าน้อย รสชาติบ่ฮู้ว่าสิเป็นแนวใด ถ้ามาซิมตอนสุกบ่กล้าซิมตอนดิบ พ่อนี่เพิ่นมักอันคุยโคกตัวอิ่มบ่ได้นี่ <laughs> ยังเหลืออยู่บักหลาย
กระเดานี่เฮาจุ่มแล้วก็สิกเลยเนาะ
อืมปีนนี่ลูก ไปอยู่ใหม่กัน
เอาน้ำใส่บ่
น้ำแกง
น้ำแกงเขานี่เด้
เอาไอ้เตี้ยเราบ่อยาก
ใส่หน่อยนึง
อันนี้
เตี้ยเตี้ยเตี้ยพี่เตี้ย
พอกินนะเด้อ
ละล้างแล้ว
จงโคกให้แล้ว
ไม่ไปเปิดน้ำไว้หน้าบ้าน
จงโคกให้แล้วพอ พออยู่ว่าซั่นนี่
อ๋อ
สนับสนุนขนาดเนาะ
บ่ย้านเราให้
เอาไปนอนเอาไปนอนครับ
ว่าเราได้กินหน่อย
นอนกันอ่ะ
อืม
ว้าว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 ลาบปลา คันคนหลายเพิ่นสิมุนเพิ่นสิบ่เป็นก้อน <laughs>
มา
ปลาให้เพิ่นสุกแล้วเราก็สิปรุงบัดนี้ ไอ้ตู้เอาคำข่าวมาอีพอแน่ แล้วเสร็จ <laughs> เป็นอะไร
เช็ดคก
แซ่บอยู่อ่ะ
เบิ้งของเขามาจะเป็นล่างถึงกันท่า
เสียดายเสียดายเนื้อปลาอีพอจะเอาคำข่าว
ยกเขามาปั้นหนึ่งรวม
อีพอจะเอาคำข่าวมาเซ็ตโคกไอ้ตัวให้แล้วแน่ ติดหม้อแล้วนี่นะคะเบิ่งอีพอเซ็ตโคก หยอดเพราะว่าย่านเพิ่นไหม้หม้อ
เช็ดโคกจะได้
โซกล้อง
อืม อืม อืม
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากพอกินได้เลย
นี่อ่า
<laughs> โอ้ยตายแล้ว ว้าวเมื่อกี้นี่ว้าวตอนเราพอได้มาว้าวพอได้สุดความน่ะพ่อนี่อันเรามักเสร็จโคกแล้วสั่น
มันอยากจางหน่อยหนึ่ง
จางอันดิบเจ้าตื้มมีแต่ว่าอันนี้พอดีแล้ว อ้ายเจ้าเตี้ยสิมาเซ็ตโคกน้ำพอตู้อ่ะ จางดิบแต่ว่าขวดนี่พอดีเด้
ใส่น้ำหน่อยหนึงแม่
ใส่แล้วดิ เอาอีกวะใส่อีกวะ
เออใส่หมดหันพอดีหั่นน่ะ
พูน่ะ
อ้าวว่ายังบ่เชื่อ
สิฟังความไผ แม่ ใส่หลายมันก็บ่แซ่บ
ชุกแล้วว่าหั่นหอย
ยังบ่ได้ลวกเทื่อ PFC มาต่อเมนูที่สองก็คือจะเป็นลวกหอยแครง PFC จะมาตั้งเวลาไอ้ตู้บอกว่าลวก15วิ
กินเขานอกบ้าน
มา
เอาไปจานหนึ่งบ่เอาไปเอา
เริ่ม15วิเอาขึ้นเลยสุกหลายกับบ่แซ่บ PFC
น้องสาวอยู่ใส่ปะ
สิทันอยู่บ่ล่ะ9แล้ว10แล้ว
เอาเฮ็ด
แม่ครึ่งๆเนี่ย15แล้วเด้นี่ แต่ว่าจะไม่กลายเป็นซาวตัวที่เหลือ นี่
มา
แล้ว
สอง เอากินเป็นตู้หมดแล้วเนี่ยเอามาให้เอาไหม
รีเซ็ตใหม่
เอาเนี่ย
1 2 3 15วิ ตามละ โอ้ยหม้อบ่อันนั่นปานใด ปนกันอยู่นี่เลยตู้มีตัวอันกาย15วิอยู่เพราะว่าตากบ่ทัน
เฮ้ยเนี่ยเอาเลย
ละ
เฮ้ย
รีเซ็ตใหม่
ปากที่เขากับกระติบหนึ่ง
เริ่ม
ให้เราตัด ไม่เข้า
ตั้งเวลา45
ว่าบ่ไปขอคุณนะว่าหมด ฮะ
ไม่ยัง
โอ้ย เอาไว้เลยแม่ ลาบปลาดิบนี่
หยุดเริ่มไหม
เย็นเลยนะ
ออกไปเงา
มีบักเขียดพร้อม
ปลาตัว
เอากระเดาอีกบ่
กระเดา กระเดากระเดากระเดา
เอาอีกบ่พ่อ กระเดา ยังล่ะเอายังอีกบ่
อืมเผ็ด
โดนแล้ววะ
ลาบปลาตอง
ยังบ่ทันได้ซีม
เฮ็ดแบบบ่ซีมได้จังได๋
มาเด้อ PFC กินข้าวแลงนำกัน
เคยเป้าเหรอ
เอาถ้วย
เอาถ้วยให้หยัง
ถ้วยน้องแหละ
ถ้วย
ถ้วยตู้ บ่ถ้วยเฮือนเจ้านะ
อืม
เอาว่ะ
เออ
เอาใส่หอยมาให้มื้อนะ
แล้วใส่หอยไปให้เลย
น่าสิอมกินแล้ว
ไปให้อีหยังเพิ่นเอามาให้
บอกความหมายเขาอันที่ใส่ไปให้ก็ตักไปแล้ว เพิ่นออกไปให้หรอ
เอามือแล้ว แม่บอกว่าเอามือแล้ว
หอย อ๋อ
เพิ่นใส่หอยมาให้มื้อนั้น
เดี๋ยวเขาใส่ไปกราบ
อืม แล้วเพิ่นบ่เข้าใจว่า สวยเฮา
เพิ่นคิดว่า
เอาเฮ้ยจะไปเอาจานไปใส่เนี่ย จานต้องให้ไว้
บ่เป็นหยัง ไอ้หนุ่มมาเลย
อันนี้ อันนี้บ่ได้ใส่แป้งนัวเด้อเพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิอันนั้นเด้ แต่ตู้ปรุงอ๋อ
เดี๋ยวปรุงละ
ได้ปรุงละ
อ๋อสวย
เพราะว่าอันนั้น
ง่ายหลายครับ
ไอ้ท้องสอง
คิดว่าสิบ่เอา
โอ้
เร่งผักกระเดา
เผ็ดอยู่ได
ไปเลยนะ
เผ็ดอยู่อ่ะ
บางหน่วยเพิ่นก็สุกโพดเพราะว่าตักซ่าเด้กลายไปซาววิ
เอาน้ำมีเอาน้ำเอื้อยเด้อ
ใช้น้ำเจียว
บ่มีน้ำแจว
ไอ้ตัวสิเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เจ้าในตู้นี่ก็ได้มื้อนั้นพันก็ยังแซ่บ
ละ หน่วยนี้แกะให้
น่ารักเกินใจ
หน่วยนี้ก็คือกัน
บังลูกมันเลย
อันนี้เอ้ยอมตีนพูดแล้ว
อืม
เสียงดูด
อืมแซ่บ
แต่ว่าร้านจะดูดยังเสียงดูด
กุตริม
จับจับ
อันซ้ำนี้เพิ่งว่า
เอามาหลายให้หยัง
<laughs> มันไหนเห็นธรรมดาเกี่ยวกับเดา FC
คือเอามาหลายแท้
เก็บมันเลย FC แป๊บเดียวเบิด
เวียดนามเอามาอีกเอามาอีก
มันได้ปอนกล้องโตได้พนันบ่กล้าอีก
เอามาทางกล้องว่ะ
อืม
คนรอไปตักลาบดูคนรอ
หยอกพอพอไปหยอกก็หยอกพอเฮ้ย
อุ่นพอเย็นเหรอ หลายๆนะพอเย็น
ใส่บัวละพาก็คือสิแซ่บเนาะลาบปลา
อามิ
มันไปไฟ บ่เข้ากัน
อามิเอ้ย เจ๊
เออคนรอมาก็บ่ไปเลย
เพิ่นว่าเพิ่นไปรอเพิ่นว่า
เฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยังอะนะเฮ็ดหยัง
มันเจ้ารอเลย
อืม
ฮะเฮ็ดหยังอะ
คนรอมันนอนอยู่รอผม
เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะ
ลูกเอาไปเบิดละ
เฮ็ดหยังอะ เฮ็ดหยังอะ
เอาบ่
เฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะ
ฮะ
ให้ไม่เท่าที่ดับดิบ
ว้าวกลัวแนวนั้นน่ะ
เราบ่กล้ากินเนาะ
หยอกซื้อ
เนื้อดิบเราบ่กล้ากิน
ตั้งแต่ไหน
เช้านี้ ดูไปอะไรกินสิ้นว่าอยู่ปูน
วาย
มันบ่ได้ดิบอันนี้ อันนั้นมันบ่ได้ดิบ
เราหัวเรากินไว้ตั้งแต่ตอนนี้
เรายังพูดอยู่ว่าคันเราปลาหมึกเราก็ถอย
เราบ่กินปลาหมึกบ่
ผิดธาตุกินแล้วเพิ่น ทั้งวินหัวทั้ง หอบ
เข้มบ่วะลาบปลา
บอกพูดดี
พอดี อืมนี่
แซ่บทุกอย่างแซ่บหมดอันนี้เนาะ
อามี่ อามี่
งานไปให้สำนอง
ปะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ลองก่อน
เดี๋ยว
บ่จังนวลแล้วกัน
สอง
พอละติ
อืม
ว้าว
พอเข้าเนี่ย
นี่เอาน้ำกันเดี๋ยว
ไอ้ท่าแบงอ้าย
เรามาแล้วค่อยเอาไหม
เอาแล้วเอาใหม่
กินทองบุโพดเด้อ
เอาบ่
ประตูแบ่งหน่อยบุโพดเด้อ รับหรือเปล่า
จิเป็นรับ
แม่กู
มันก็เป็นสองน้อย
ปล่อยพอดีว่าพักกระดาษมัดหนึ่งทีเดียว
พูดเทศปันได
ประตูพอดีว่าพักกระดาษมัดหนึ่งทีเดียว
ไม่ห้ามเดี๋ยวเขาเลย
ช่วยให้กินทั้งคมทั้งแสบ
หืม
จะแน่จะแน่ เริ่มใช้แล้ว
อยากนอนแล้ว
มันนอนเดี๋ยวเขาไปคือคิดน้ำกันเนี่ย เขาไปแล้วก็ดี
เฮ้ย อันนี้
มันอยากความ
เลยเมื่อวาน
อันนี้ อันนี้
ปล่อยกินคม
ใจกัน ใจกัน
เขาว่าคมพอที่แสบ
ใจกัน ใจกัน
มันมีผมกว่านี้
แม่มันมีคมกว่านี้
อาหารแลงมื้อนี้บอกได้เลยว่า PFC มีแต่แนวแซ่บๆเลย ว่าสิลดหุ่นมื้อใดก็ลดบ่ได้ เพราะว่าเฮ็ดแต่แนวกินแบบเมนูแบบเป็นตาแซ่บกินสำหรับคลิปนี้เราก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อขอบใจ PFC ทุกคนที่รับชมจนจบคลิปแล้วบ่กดข้ามโฆษณาทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย